ฉันมุ่งความใส่ใจไปยังผลลัพธ์ที่ต้องการฉันมุ่งความใส่ใจไปยังผลลัพธ์ที่ต้องการฉันมุ่งความใส่ใจไปยังผลลัพธ์ที่ต้องการฉันมุ heart, ่งความใส่ใจไปยังผลลัพธ์ที่ต้องการฉันมุ heart, ่งความใส่ใจไปยังผลลัพธ์ ที่ต้องการฉันมุ่งความใส่ใจไปยังผลลัพธ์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 ที่ต้องการ